สวัสดีครับเด็กๆ เจอกับคุณครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้นะครับ แสดงว่าเด็กๆกำลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูเฟิร์สมีเรื่องจะมาสอนเรานะครับ เกี่ยวกับการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์นะครับ ว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันดูแลรักษายังไง ทำยังไงนะครับ คอมพิวเตอร์จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เพื่อนๆของพี่ไอทีล้มป่วยจากการใช้งานของเด็กๆที่ไม่ค่อยได้ดูแลรักษา และใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างไม่ระมัดระวังครับ ก่อนที่จะมีเพื่อนๆของพี่ไอทีล้มป่วยไปมากกว่านี้ วันนี้พี่ไอทีจึงอยากจะมาประชาสัมพันธ์วิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธี เพื่อให้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างพวกเราช่วยอำนวยความสะดวกในการเรียนการสอนให้น้องๆไปได้นานๆยังไงล่ะครับ
จอภาพ จอภาพ ทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลออกมาในรูปของภาพหรือข้อความ ซึ่งมีวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้ ไม่นำมือไปจับหรือแตะที่จอภาพ ระวังไม่ให้วัตถุหรือน้ำไปโดนจอภาพ ไม่นำแม่เหล็กเข้าใกล้จอภาพ เพราะอาจทำให้สีจอภาพเพี้ยน ทำความสะอาดจอภาพ โดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดให้แห้ง แล้วจึงเช็ดทำความสะอาดจอภาพ และหลังจากใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ผ้าคลุมจอภาพไว้ทุกครั้ง เพื่อป้องกันฝุ่นละออง แป้นพิมพ์ ทำหน้าที่รับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ มีวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้ ไม่เคาะหรือกดแป้นพิมพ์แรงๆ ระวังไม่ให้น้ำหกลงบนแป้นพิมพ์ ไม่ควรกินอาหารขณะใช้งาน เพราะเศษอาหารอาจอุดตันทำให้ปุ่มไม่ทำงานได้ และหมั่นทำความสะอาดแป้นพิมพ์อยู่เสมอ อย่าให้ฝุ่นจับ เมาส์ทำหน้าที่ชี้ส่วนต่างๆบนจอภาพ มีวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้ วางเมาส์ไว้ที่แผ่นรองเมาส์เมื่อใช้งานทุกครั้ง ไม่แกะลูกกลิ้งออกมาเล่น ทำความสะอาดบริเวณลูกกลิ้งของเมาส์ อย่าเคาะเมาส์กับพื้นแรงๆ และระวังไม่ให้ตกกระแทกพื้น เคส คือส่วนที่บรรจุอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เช่น ฮาร์ดดิสก์ แผนวงจรหลัก หน่วยความจำ ซึ่งมีวิธีการดูแลรักษาดังต่อไปนี้ ไม่ตั้งเครื่องไว้บริเวณที่มีแดดส่องถึง ควรให้เครื่องอยู่บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ และระมัดระวังไม่ให้น้ำหรืออาหารหกใส่ตัวเครื่อง
นอกจากน้องๆแต่ละคนจะต้องระมัดระวังการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แต่ละชนิดแล้ว เรายังควรมีข้อตกลงในการใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ร่วมกันอีกด้วย เพื่อให้คนอื่นๆ สามารถใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่อจากเราได้ในสภาพที่สมบูรณ์ ซึ่งก็ได้แก่ ช่วยกันดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และไม่เคลื่อนย้ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ หากเกิดปัญหาการใช้งานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะอะอะอย่าพยายามแกะหรือซ่อมด้วยตัวเองนะครับ ให้น้องๆ แจ้งคุณครูผู้ที่ดูแลทราบจะดีที่สุดครับ
เป็นยังไงกันบ้างเด็กๆ พอจะดูแลและทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ได้ไหมลูก คุณครูไม่แนะนำให้เด็กๆทำความสะอาดคอมพิวเตอร์แค่คนเดียวนะลูกนะ ให้เด็กๆชวนคุณพ่อนะครับ คุณแม่หรือว่าผู้ปกครองที่อยู่ในบ้านมาช่วยกันทำความสะอาดคอมพิวเตอร์นะลูกนะ นะครับ คุณครูขอย้ำไว้ตรงนี้ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ทุกๆครั้งนะครับ เราต้องตรวจดูปลั๊กไฟให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนว่าเราถอดปลั๊กไฟหรือยัง แต่คุณครูไม่ได้ให้เด็กๆไปถอดปลั๊กไฟเองนะลูกนะ ให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าให้คุณผู้ปกครองเป็นคนถอดปลั๊กไฟให้เรานะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับครูขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า บ๊ายบาย